กุ้ยแล้วเย็นนี้ลูกอยากกินอะไรล่ะ
ผมว่าผมอยากกินขาหมูอะแม่
อืมได้เดี๋ยวแม่ไปทำ
พี่กุ้ย ดูนี่สิ ฉันท้อง
จริงเหรอ
ตายละถ้าจู้ท้องอ่ะกุ้ยต้องไม่สนใจแม่แน่ๆเลย
แม่ครับ ชูท้อง
จริงเหรอลูก
ที่รัก หนูขอถามอะไรหน่อยสิ พี่อยากได้เด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชาย
อ๋อเรื่องนี้พี่ไม่ซีเรียสหรอก จะเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง มันก็เป็นลูกพี่เหมือนกัน แต่ว่า แม่พี่ชอบเด็กผู้ชายอ่ะ
ว่าแต่ตอนนี้หนูก็ท้องแล้วนะ งานแต่งยังไม่ได้จัดเลย
เรื่องนี้ไว้ชุบคลอดลูกก่อนเราค่อยแต่งงานก็ได้
ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ หนูก็เป็นลูกที่มีพ่อมีแม่นะ ยิ่งหนูเป็นเมียพี่อ่ะ พี่ยิ่งต้องเข้าใจหนูสิ พี่กุ้ย พี่ ปวดท้องมากเลยอ่ะ เหมือนจะคลอด
ทำไงอ่ะ แม่ แม่ จูปวดท้องทำไงดีอ่ะ
ปวดท้องก็ไปโรงพยาบาลสิมาบอกแม่ทำไมแม่ไม่ใช่หมอนะ ผู้หญิงสมัยนี้คลอดลูกแล้วคงทำงานบ้านไม่ได้ไปอีกนาน ต้องมาลำบากฉันอีกแล้วสิเนี่ยน่าเบื่อจริงๆ
แม่ มาช่วยดูแลหน่อยสิ
เอ่อผมขออนุญาตไปเตียงเครื่องมือก่อนนะครับ
พี่หนูไม่ไหวแล้ว พี่ ถ้าหมอให้เลือกอะระหว่างลูกกับแม่อะพี่จะทำยังไง
ก็ต้องเลือกลูกสิ เพราะลูกที่คลอดออกมาเป็นสายเลือดของจูเลยนะ เราจะทำอะไรลูกได้ยังไง
จุ เดี๋ยวถ้าหมอถามอะว่าจุจะคลอดเองหรือจะผ่าให้จุบอกว่าคลอดเองนะเพราะค่าใช้จ่ายในการผ่ามันแพงมากถ้าจุคลอดเองได้ก็คลอดเองเลยจะได้ประหยัดเงินที่บ้านเราเข้าใจไหม
รบกวนออกไปรอข้างนอกก่อนนะครับ
ไปซื้ออะไรมาน่ะ วันๆหาแต่เรื่องใช้เงิน
แม่คะ หนูลองไปซื้อนมผงมา น้ำนมหนูไม่พอค่ะ
นมผง นี่ลูกเธออายุแค่สองเดือนเนี่ยนะเธอจะให้กินนมผงละ เธอไม่รู้อะไรเหรอว่านมแม่เนี่ยดีที่สุดสำหรับลูกละเป็นแม่ภาษาอะไรไม่ได้เรื่อง
แม่คะ ใครบ้างล่ะคะที่ไม่อยากให้ลูกได้ดื่มน้ำนมของตัวเอง แม่ก็รู้ว่าน้ำนมหนูไม่พอ ลูกใครใครก็รัก ใครก็อยากให้ลูกได้กินแต่ของดีๆ วันๆแม่หาแต่เรื่องด่าหนู หนูต้องทำยังไงคะแม่ แม่ถึงจะพอใจสักที
จู ที่แม่พูดก็ถูกนะ น้ำนมน้อย มีแค่ไหนก็ให้ลูกกินเท่านั้น จะไปเถียงแม่ทำไม
หนูไม่อยากมีลูกคนที่สองแล้ว ถ้าจะให้มีก็เชิญพวกคุณไปหากันเอาเองเถอะ
จู นี่คุณพูดแบบนี้กับแม่ได้ไงอ่ะ
ใช่ เถียงคำไม่ตกฟาก แล้วเธออะกรุณาดูแลตัวเองบำรุงร่างกายให้ดีๆมีหลานชายให้ฉันอีกคนนึงไม่งั้นอ่ะบ้านเราก็ไม่มีทายาทสืบสกุลเข้าใจไหม
กุ้ย ฉันอยากให้คุณทำความเข้าใจไว้นะ ฉันเป็นคนท้อง เป็นคนคลอดลูกให้คุณ แทนที่ฉันจะใช้สองมือไปทำงานหาเงินอยู่ข้างนอก ไปเที่ยว ใช้เวลาอยู่กับเพื่อน แต่ฉันกลับต้องมาดูแลบ้านให้คุณ ฉันเคยหวังอะไรจากคุณบ้างไหม หวังให้คุณทำให้ฉันคิดมาก หวังให้คุณด่าฉันทุกวัน หรือหวังให้คุณทำให้ฉันเสียใจ ฉันต่างหาก ที่จะอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า แล้วคุณมาทำแบบนี้กับฉันลงคอได้ยังไง